นะครับเพื่อความปลอดภัยและก็สะดวกในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่จากการสำรวจนะครับก็พบว่ายังมีรถจอดอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวครับเจ้าหน้าที่การทางพิเศษกรุงเทพมหานครเร่งนำรถยกขนาดใหญ่มาเคลื่อนย้ายรถของประชาชนที่นำมาจอดหนีน้ำบนทางด่วนช่วงถนนแจ้งวัฒนะลงไปจอดไว้บริเวณลานจอดรถของที่ทำการด้านล่างครับเพื่อความปลอดภัยหลังระดับน้ำด้านล่างเริ่มที่จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วส่วนบริเวณทางด่วนศรีสมานตั้งแต่จุดชำระค่าผ่านทางด่านงามวงวานจนถึงจุดทางลงนะครับบางพลูก็พบว่ามีรถจอดอยู่เป็นระยะระยะแต่เมื่อเลยทางลงจุดบางพลูมาแล้วยังมีรถจอดหนีน้ำอยู่บนสะพานเป็นจำนวนมากและอีกจุดที่ประชาชนยังไม่เคลื่อนย้ายรถออกไปนะครับคือบริเวณทางด่วนรามอินทราเอกมัยครับโดยจุดนี้เป็นจุดที่รถของประชาชนที่นำมาจอดหนีน้ำถูกชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากและเป็นจุดที่ถูกชนมากที่สุดด้วยนะครับโดยข้อมูลจากทางการพิเศษพบว่ามีประชาชนนำรถมาจอดหนีน้ำทั้งหมดกว่า เจ็ดพัน คันเกิดอุบัติเหตุกับรถเหล่านี้ สิบหก ครั้งด้วยกันนะครับมีรถได้รับความเสียหาย แปดสิบสี่ คันซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายรถไปแล้วเกือบ หนึ่งพัน คันครับส่วนอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นประชาชนได้เคลื่อนย้ายไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนที่เจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุดในส่วนรถที่ยังจอดเหลืออยู่ครับนอกจากนี้ทีมข่าวยังได้ไปสำรวจบนทางด่วนดอนเมืองโทเวพบว่าบริเวณตั้งแต่แยกบางเขนเป็นต้นไปยังคงมีรถจอดหนีน้ำอยู่จำนวนมากและบางจุดยังคงมีการจอดซ้อนคันเนื่องจากระดับน้ำด้านล่างรถเล็กก็ยังไม่สามารถสัญจรไปมาได้เจ้าหน้าที่จึงใช้รถส่งสัญญาณไฟแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนบริเวณสะพานข้ามแยกต่างๆนะครับอย่างสะพานข้ามแยกเกษตรลาดพร้าวแล้วก็สุทธิสารครับก็ยังคงมีรถจอดหนีน้ำอยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะทำการเคลื่อนย้ายออกต่อไปครับ
ค่ะก็ต้องฝากบอกประชาชนเพราะบางคนไม่ทราบนะคะญาติพี่น้องก็ต้องไปบอกต่อกันด้วยเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาตรวจจริงแล้วก็ยกจริงๆแล้ว
อืม อืม
นะคะไปดูต่อกันที่โฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะก็ออกมาระบุว่าในวันนี้ค่ะกรุงเทพมหานครจะต้องมีการทำหน้าที่เจรจากับประชาชนนอกคันบิ๊กแบ็กนะคะบริเวณถนนพหลโยธินเพื่อขอให้มีการเปิดในลักษณะของฝายน้ำล้นค่ะไปดูทางด้านของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะคะโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ค่ะก็ได้ออกมากล่าวว่าภายหลังการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำโดยมีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้อำนวยการสปภ.เป็นประธานว่าปริมาณน้ำในหลายพื้นที่มีแนวโน้มลดลงการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครสามารถทำได้ตามแผนที่วางไว้และที่ประชุมมีการพิจารณาข้อเรียกร้องของประชาชนที่อยู่นอกคันบิ๊กแบ็กบริเวณหน้าโรงเรียนในเรืออากาศถนนจารุเบกษาและขอให้เปิดแนวบิ๊กแบ็กนะคะถึงระดับพื้นล่างกว้าง สิบ เมตรให้ระบายน้ำที่ท่วมขังออกซึ่งทางสปภ.ได้มอบหมายให้กับทางกรุงเทพมหานครและส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปหารือและอธิบายกับประชาชนที่จุดดังกล่าวในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะโดยจะขอให้เปิดเป็นฝายน้ำล้นให้น้ำนั้นไหลออกได้แต่ไม่สามารถเปิดได้ถึงระดับพื้นล่าง ส่วนทางด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงกรณีที่ชาวบ้านกว่า สองร้อย คนที่รื้อแนวคันบิ๊กแบ็กบริเวณถนนพหลโยธินช่วงทางด้านของแยกกรมควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศหรือว่าคปอเป็นระยะทางประมาณ สี่ เมตรนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพอากาศอย่างไรก็ตามเชื่อว่าทางออกที่ดีที่สุดคือให้ทุกฝ่ายนั้นใช้เหตุผลมาพูดคุยกันเพราะคันบิ๊กแบ็กนั้นคือการชะลอน้ำและมีผลต่อการระบายน้ำในภาพรวมซึ่งก็จะทำให้ฝั่งตะวันออกน้ำลดลงเรื่อยๆและอยากเรียกร้องให้ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุดการจะเปิดกว้างถึงสิบเมตรนั้นมันกว้างเกินไป
ครับและ
ก็ต้องมีการพูดคุย
การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือทุกต่างทุกฝ่ายเนี่ยต้องมาคุยกัน แล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกัน
ค่ะ
รวมไปถึงวางเรียกว่าออกแบบร่วมกันว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างไร
อืม
แล้วก็มีการเยียวยาที่เหมาะสมตรงนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะเดินหน้าไปด้วยกันได้นะครับคุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของการตรวจสอบการจัดซื้อถุงยางชีพกันบ้างดีกว่าหายไปสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็มีการส่งตัวแทนเข้าพบกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับหากพบว่ามีการหัวประมูลในการซื้อของเข้ามาใส่ในถุงยางชีพจริงถือว่ามีความผิดอย่างแน่นอนครับนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับเปิดเผยว่าการตรวจสอบโครงการจัดซื้อถุงยางชีพของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภทาง ดี เอส ไอ มอบหมายให้ตัวแทนเดินทางเข้าพบอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อขอเอกสารข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างถุงยางชีพมาตรวจสอบนะครับและหากพบว่ามีการทุจริตก็จะทำตามขั้นตอนความผิดเกี่ยวกับการหัวประมูลอย่างแน่นอน นายบุญเติมโนนจันทร์กรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดภูลเจริญพาณิชย์และบริษัทเติมคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทที่กรมป้องกันได้จัดซื้อถุงยางชีพเรือและสุขาให้กับผู้ประสบภัยกล่าวว่าเหตุที่ต้องใช้ชื่อสองบริษัททั้งที่เป็นบริษัทเดียวกันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพียงแค่ต้องมียอดขายถ้าตั้งมาแล้วไม่มียอดขายจะปิดงบสิ้นปีไม่ได้จึงจำเป็นต้องแบ่งยอดขายเป็นสองบริษัทและทุกบริษัทก็ดูแลคนเดียวพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้เป็นเด็กนักการเมืองคนไหนเลยแต่ข้าราชการก็ต้องรู้จักเพราะเป็นคนทำเอกสารแต่ถามว่ารู้จักอธิบดีไหมนายบุญเติมบอกว่าก็ต้องรู้จักบ้างตามหน้าที่ นายบุญเติมยังกล่าวอีกนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรแปลกเพราะจัดซื้อมาทุกปีและยืนยันว่าบริษัทโปร่งใสเนื่องจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีราคากลางอยู่แล้วส่วนการจัดซื้อสุขากระดาษนะครับแม้ว่าบริษัทนั้นไม่ได้เป็นผู้ผลิตแต่เป็นซัพพลายเออร์ซื้อมาแล้วก็ขายไปนี่ต้องไปตรวจสอบว่ามีทั้งหมดกี่บริษัทที่นำมาประมูลครั้งนี้ถ้าเป็นเพียงแค่สองบริษัทแล้วเจ้าของบริษัททั้งสองบริษัทนี้เป็นคนคนเดียวกัน
ค่ะ อืม
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับ
ค่ะ
มันควรจะต้องมีจำนวนบริษัทมากกว่านี้เพื่อความโปร่งใส
อ่าแล้วก็ต้องให้คำตอบกับประชาชนด้วยนะคะไปต่อกันที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะล่าสุดมีการเตรียมนำชุดตรวจวิเคราะห์เชื้อเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคฉี่หนูนะคะที่มีความแม่นยำร้อยละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยค่ะลงพื้นที่น้ำท่วมหวังให้การรักษาเฉียบพลันก่อนการระบาดนะคะ
ครับ
ไปที่ทางด้านนายต่อพงษ์ชัยสารรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้กล่าวว่าตอนนี้นะคะทางด้านกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเร่งพัฒนาชุดตรวจหาเชื้อเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคฉี่หนูขึ้นมาสองชนิดคือชุดของเลปโตไปรา ไอ จี เอ็ม และชุดเลปโตไปรา เอ บี นะคะที่มีความแม่นยำร้อยละเก้าสิบถึงร้อยละหนึ่งร้อยซึ่งสามารถรายงานผลตรวจได้ระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะที่จากเดิมต้องมีการส่งตรวจในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจ เจ็ด วัน ราคาการตรวจต่อชุดเพียงชุดละ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทางนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการกระจายชุดตรวจหาโรคฉี่หนูให้กับสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมโดยให้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่นำไปใช้กับผู้ป่วยที่มีความต้องการสงสัยอย่างเช่นเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวมีประวัติลุยน้ำท่วมขังเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะแล้วก็เป็นการลดอัตราการเสียชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะมีอัตราการระบาดอย่างมากเลย
และนอกจากโรคฉี่หนูนะครับโรคตาแดงตอนนี้ก็ระบาดเป็นอย่างมากก็ต้องเตือนน้องๆหนูๆที่ลงไปเล่นน้ำท่วมน้ำท่วมนั้นสกปรกเป็นอย่างมากและโรคระบาดที่เกิดจากตาแดงนั้นมาจากเชื้อแบคทีเรียไม่ใช่ไวรัสตามปกติ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
และจากแบคทีเรียเนี่ยจะมีความรุนแรงอันตรายมากกว่าไวรัส
ค่ะ
ถ้าเกิดมันเข้าไปถึงตาดำมีโอกาสที่ตาจะบอดได้
อืม
ต้องเตือนกันนะครับน้องๆหนูๆนี่อย่าลงไปเล่นน้ำท่วมตอนผมไปลงพื้นที่โอ้โหลงไปเล่นกันแบบดำผุดดำว่ายกัน
ค่ะ
สนุกสนานต้องระวังให้ดี
คุณพ่อคุณแม่ต้องเตือนนะคะ
นะครับและตอนนี้นะครับผู้ชมครับน้ำท่วมในประเทศไทยต้องบอกว่ามีความเสียหายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ไม่เพียงแต่น้ำใจคนไทยที่หลั่งไหลกันมา
ค่ะ
ช่วยกันอย่างอยู่ต่อเนื่องถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแต่ว่ายังมีน้ำใจจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียครับที่ร่วมกันส่งของเครื่องใช้จำเป็นมาด้วยรวมมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาทเลยนะครับนี่แหละครับที่เห็นในภาพก็เป็นสิ่งของช่วยเหลือที่ส่งมาจากสภาความมั่นคงแห่งชาติของมาเลเซียนะครับที่มีทั้งอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มเครื่องกรองน้ำดื่มเสื้อผ้าผ้าอนามัยและก็เครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็นสำหรับเด็กและผู้ใหญ่นะครับรวมมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวผ่านหน่วยงานทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อให้ทยอยจัดส่งไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครนะครับที่ยังคงได้รับความเดือดร้อนอยู่ณขณะนี้ ด้านประธานคณะทำงานด้านการจัดจัดการชายแดนมาเลเซียที่ร่วมเดินทางมาด้วยระบุว่าจากนี้ไปรัฐบาลมาเลเซียจะและก็ประชาชนชาวมาเลเซียนะครับจะยังคงทยอยนำสิ่งของจัดส่งมามอบให้เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในทุกส่วนของประเทศไทยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับด้านการช่วยเหลือภายในประเทศนั้นก็จะยังส่งถึงผู้ประสบภัยไม่ขาดสายเช่นเดียวกันอย่างเช่นที่จังหวัดลำพูนครับได้มีการจัดงานวันรวมน้ำใจรับบริจาคสิ่งของและเงินเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็มีประชาชนที่นำสิ่งของไปบริจาคจำนวนมากตลอดทั้งวันโดยนอกจากเงินแล้วนะครับยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าผ้าห่มรถจักรยานยนต์รถจักรยานและก็อาหารแห้งอื่นๆอีกด้วย ซึ่งก็เช่นเดียวกับที่จังหวัดกระบี่นะครับที่หลายหน่วยงานก็ร่วมมือกันตั้งโรงครัวครับเพื่อจัดส่งอาหารกล่องไปช่วยชาวหนองแขมวันละ หกพัน กล่องเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกพร้อมจัดส่งเข้ากรุงเทพมหานครทางเครื่องบินทั้งจากสายการบินไทยแล้วก็แอร์เอเชียนะครับโดยทางจังหวัดนั้นยืนยันว่าจะจัดส่งข้าวกล่องนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนหรือว่าจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโอ้โหเราก็เห็นน้ำใจจากทั้งคนไทยในภูมิภาคต่างๆรวมไปถึงชาวต่างชาติด้วยเป็นเพื่อนแท้ยามยากจริงๆ
ค่ะ อืมนะคะ ประเทศไทยก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นด้วย
ครับ
นะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูชาวบ้าน เขาพบปลากระเบนยักษ์น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ
อืม
เข้ามาติดตะข่ายของชาวบ้านค่ะ และเมื่อนำขึ้นบกมาไม่นานปลาตัวนี้ก็ตายในทันทีเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
พาไปดูกันค่ะ เป็นปลากระเบนยักษ์นะคะ ที่เข้ามาติดที่ดักปลาของนายชนะนิสโสกะนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านสองคนก็ช่วยกันลงข่ายดักปลาที่แม่น้ำป่าสักค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาวบ้านก็ได้มาช่วยกันลากขึ้นมาบนตลิ่ง แล้วก็พบว่ามีปลากระโห้นะคะ แล้วก็ปลาอีกหลายชนิดนั้นติดตะข่ายมาด้วย ส่วนปลากระเบนและปลาราหูมีความยาว สองร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ลำตัวเนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรนะคะ มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม ชาวบ้านก็เชื่อว่าปลาตัวนี้นำโชคลาภมาให้ค่ะ จึงได้มีการเตรียมนำมาไว้ปล่อยในบึงใหญ่วัดบึงที่อำเภอท่าเรือ เมื่อนำมาปล่อยก็ปรากฏว่าเจ้าปลากระเบนยักษ์นั้นไม่ยอมว่ายน้ำ จากนั้นก็ตายลงในทันทีค่ะ สร้างความสลดหดหู่ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันนะคะนำซากปลากระเบนลงปล่อยในแม่น้ำป่าสักค่ะ จุดที่เจอจุดแรกเนี่ยไม่มีใครกล้าไปชำแหละนำมารับประทานแต่อย่างใดนะคะ ก็ดีแล้วค่ะก็ปล่อยไป
อืม
เขาเสียชีวิตแล้วก็ให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติไป
อืม เสียดายนะครับปลากระเบนยักษ์ขนาดนี้หายากจริงๆ
ค่ะ ตัวใหญ่ อืม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราพักสักครู่นะครับกลับมาติดตามธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับระบุว่าหลังจากน้ำลดแล้วนะครับสินเชื่อธนาคารพาณิชย์นั้นจะสูงขึ้นเพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านรวมไปถึงอุตสาหกรรมด้วยพักสักครู่กลับมาติดตามประเด็นนี้กันต่อครับ
เราเชื่อเหมือนกับทุกคน ว่าพรุ่งนี้จะยังมีชีวิตและความหวัง จะยังมีรอยยิ้มและความสว่างไสว และในอนาคตของประเทศไทย รอเราอยู่ในทุกที่ แต่ทั้งหมด ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ กรมปตท.ขอร่วมพลังกับคนไทยเริ่มต้นฟื้นฟูและเยียวยาเพื่อให้ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา กลับมาแข็งแรงอย่างยั่งยืน
เห็นไหมลูกฟันผุ ฟันน้ำนมผุฟันแท้ก็อาจผุได้ ฟันน้ำนมสำคัญมาก มาเรียนรู้ที่สถานพยาบาลของรัฐ เรียนฟรี ตรวจฟรี รับแปรงฟรี
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ก้าวสำคัญของวงการฟุตซอลไทย Cat Regional Futsal Tournament สองพันสิบเอ็ด มาร่วมเชียร์และเฟ้นหายอดทีมจากทั่วภูมิภาค ทีมใดจะก้าวขึ้นสู่เวที Thailand Futsal League ชิงเงินรางวัล หนึ่งล้านห้าแสนบาท สนับสนุนโดยบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน
ชมครับกลับมาสู้ภัยน้ำท่วมกันต่อนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็ระบุว่าหลังจากน้ำลดนะครับสินเชื่อธนาคารพาณิชย์นั้นจะสูงขึ้นเพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านและก็อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับ นางสุชาดากิลกุลรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับออกมาเปิดเผยว่าหลังจากปัญหาน้ำท่วมคลี่คลายครับการให้สินเชื่อของสถาบันการเงินทั้งของรัฐและก็เอกชนจะสูงขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าหนี้เดิมนั้นถูกเลื่อนชำระออกไปขณะที่การขอสินเชื่อใหม่ที่สูงขึ้นเกิดจากการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐและการฟื้นฟูธุรกิจของเอกชนรวมไปถึงครัวเรือนซึ่งจะไม่มีผลกระทบกับสภาพคล่องให้ตึงตัวเพราะปัจจุบันมีสภาพคล่องส่วนเกินอยู่ในระดับสูงพอที่จะรองรับได้อยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบยังมีสภาพคล่องส่วนเกินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยดูดซับไว้กว่า สี่ ล้านล้านบาทหากเงินขาดธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะพร้อมที่จะเข้าไปดูแลโดยการเปิดหน้าต่างกู้ยืมในตลาดซื้อคืนพันธบัตรให้กับธนาคารทุกวันการส่วนการออกการออมภาคครัวเรือนลดลงนะครับหนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะต้องฟื้นฟูที่อยู่อาศัยหรือว่าเครื่องมือทำมาหากินซึ่งตอนนี้รัฐบาลนะครับต้องเร่งเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนก่อนเกิดการย้ายฐานการผลิตตัวนี้จะมีการ